เทศบาลนครอุบลราชธานีครับเพิ่นก็เปิดโตเสาแจ้งเหตุฉุกเฉินอัจฉริยะ 10 จุดนะครับนำร่องเป็นแห่งแรกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ที่ห้องประชุมชั้นหนึ่งนะครับผมอาคารป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครอุบลราชธานีครับผู้ชมครับนางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการนะครับพร้อมทั้งบุคลากรและเจ้าหน้าที่ได้เปิดโตนวัตกรรมเสาแจ้งเหตุฉุกเฉินอัจฉริยะจำนวน 10 จุด ทั่วพื้นที่รับผิดชอบนะครับของเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีต้องบอกว่าหมองนี่เป็นหมองแรกและแห่งแรกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั่นเองน้องแตง
ค่ะ
ซึ่งคุณสมบัติของเสาแจ้งเหตุฉุกเฉินอัจฉริยะจะประกอบไปด้วยนะครับปุ่มติดต่อศูนย์ปฏิบัติการสำหรับการแจ้งเหตุฉุกเฉินและคำร้องทั่วไปนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่เตรียมพร้อมสื่อสารกับประชาชนตลอด 24 ชั่วโมงเลยเด้
ค่ะ
และก็เฝ้าเว้นย่ามกันมืดมืดเว้นเลยนะครับผู้ชมครับและก็มีลำโพงสำหรับการแจ้งเตือนหรือแจ้งข่าวมีกล้อง CCTV บนยอดเสา2โตนะครับผมและก็สามารถแนมเห็นในพื้นที่โดยรอบได้นำโดยมีการบันทึกภาพได้นำเด้สำหรับกล้อง CCTV นะครับผู้ชมครับบันทึกภาพย้อนหลังได้1เดือนหรือ30มื้อนั่นเองนะครับซึ่งเสาแจ้งเหตุนี้กสิทำงานร่วมกับระบบเฝ้าระวังอัจฉริยะผ่านกล้องวงจรปิด CCTV นะครับ จำนวนกว่า 400 โตทั่วพื้นที่รับผิดชอบของเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีสามารถบันทึกป้ายเลขทะเบียนรถอันนี้ชัดเจนกันเลยนะฮะพร้อมทั้งครอบคลุมนะครับทางเขา
ค่ะ
ครอบคลุมนะครับทางเขาออก4มุมเมืองกันเลยและก็สามารถนะฮะมีมอนิเตอร์นะฮะผ่านห้องปฏิบัติการได้พร้อมกันทั้งหมดนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ครับเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเพิ่นกะได้นำนวัตกรรมใหม่ๆนะฮะมาการ ในการดูแลรักษาความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่เขามาใส่โดยมีเป้าหมายเพื่อมุ่งสู่เมืองอัจฉริยะสมาร์ทซิตี้นะครับที่สามารถดูแลความปลอดภัยของคนในชุมชนได้ตลอด 24 ชั่วโมงเขามีเสียงสัมภาษณ์เขาลองไปฟังเสียงเพิ่นครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราเป็นศูนย์รวมในการดูกล้องวงจรปิดนะคะ ซึ่งตอนนี้มีอยู่ประมาณ 400 กว่ากล้องนะคะ ในอนาคตเราจะทำให้มีเป็นพันกล้องเพื่อครอบคลุมที่สุดนะคะ ในเขตเทศบาลของเราค่ะ ก็จะช่วยให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะคะ แล้วก็สามารถ ใกล้ชิดในการเห็นเหตุต่างๆนะคะ ก็สามารถกดแจ้งได้เลย ซึ่งเรามีหลายช่องทางมาก อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถแจ้งเหตุเผชิญหน้าได้เลยทันทีนะคะ
วันที่ 12 มกราคม 2567 นางสาวพิทยาชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเปิดเผยว่า เทศบาลนครอุบลราชธานีได้ดำเนินการติดตั้งเสาแจ้งเหตุฉุกเฉินอัจฉริยะ นวัตกรรมสู่สมาร์ทซิตี้ เมืองอัจฉริยะ ดูแลความปลอดภัยในชุมชนตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งคุณสมบัติของเสาแจ้งเหตุฉุกเฉินอัจฉริยะ จะรับแจ้งเหตุฉุกเฉินคำร้องทั่วไป โดยมีเจ้าหน้าที่สื่อสารกับประชาชนผ่านวิดีโอคอลประกาศเสียงตามสายสาธารณะแจ้งข่าวประชาชนระบบเฝ้าระวังอัจฉริยะผ่านกล้องวงจรปิด CCTV AI Analytical ซึ่งเสาแจ้งเหตุฉุกเฉินอัจฉริยะติดตั้ง 10 จุดนำร่องประกอบด้วย 1 สถานี M7 ตลาดใหญ่ 2 หน้าศาลหลักเมือง 3 หน้าเรือนจำอุบลราชธานี 4 สวนสาธารณะห้วยม่วง 5 มหาวิทยาลัยราชภัฏ 6 วัดพระธาตุหนองบัว 7 หน้าห้างสรรพสินค้าสุนี 8 หน้าไปรษณีย์ห้วยวังนอง 9 หน้าโรงพยาบาลอุบลรักษ์ธนบุรี และ 10 หน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ นางสาวพิทยาชัยสงครามนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีกล่าวว่าเนื่องจากมีเหตุการณ์ต่างๆในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีที่เกิดขึ้นกรณีมีเหตุร้ายแรงทางเทศบาลนครอุบลราชธานีจึงเห็นความสำคัญจึงได้ดำเนินการต่อยอดในเรื่องของกล้องวงจรปิดโดยมีการติดตั้งเสาอัจฉริยะดูแลความปลอดภัยในชุมชนตลอด 24 ชั่วโมงจำนวน 10 เสาในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเพื่อนำร่องแก้ปัญหาและระงับเหตุได้อย่างรวดเร็วและทันท่วงทีในการแจ้งเหตุฉุกเฉินแจ้งเหตุสาธารณภัยร้องทุกข์ทั่วไปตลอด 24 ชั่วโมง สำหรับวิธีการใช้งานนั้นง่ายมากโดยการกดปุ่มที่เสาเพื่อแจ้งเหตุจากนั้นก็รอสัญญาณตอบกลับจากเจ้าหน้าที่โดยให้ยืนห่างจากเสาประมาณ 1 เมตรงดแจ้งเหตุเล่นเพราะอาจจะมีความผิดตามกฎหมายสำหรับขั้นตอนในการขอภาพผู้ขอใช้บริการจะต้องกรอกแบบฟอร์มขอดูภาพกล้องโทรทัศน์วงจรปิด CCTV ต่อเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์เพื่อตรวจสอบข้อมูลกล้องสำรวจข้อมูลเสร็จสิ้นขั้นตอน
ก็จะช่วยให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะคะแล้วก็สามารถ ใกล้ชิดในการ เห็นเหตุต่างๆนะคะก็สามารถกดแจ้งได้เลยซึ่งเรามีหลายช่องทางมากอันนี้ก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถแจ้งเหตุเผชิญหน้าได้เลยทันทีนะคะ
ครับท่านนายกครับจากที่ตรงนี้นะครับถ้ามันเกี่ยวเนื่องกับที่มันเกี่ยวกับข้อกฎหมายต่างๆเนี่ย ผู้ที่มาร้องเรียนหรือผ่านระบบ นี้เนี่ยจะมีขั้นตอนทำยังไงบ้างต้องไปแจ้งความก่อนไหมหรือยังไงก่อน
มีค่ะถ้าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะมีเหตุคู่กรณีนะคะก็จะต้องมีการไปแจ้ง บันทึกหรือแจ้งความไว้ก่อนนะคะแล้วก็หลายๆเคสก็คือตำรวจเองนะคะเป็นคนพามาหรือเป็นคนมาขอดูซึ่งเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการให้ข้อมูล กับทางเจ้าหน้าที่อยู่แล้วค่ะ
ในกรณีเอกชนหรือประชาชนจะมาขอใช้บริการเพื่อตรวจสอบข้อมูลต่างๆของตัวเองหรือของคนเกี่ยวข้องอะไรพวกนี้เนี่ย มีข้อห้ามหรือว่าจะต้องปฏิบัติยังไง
ค่ะก็ไม่ได้มีข้อห้ามค่ะสามารถมาแจ้งได้เลยนะคะก็ขอบัตรประชาชนแล้วก็ขอเบอร์โทรเพื่ออิงข้อมูลเผื่อมี การติดต่อกลับหรือการสอบถามข้อเท็จจริงค่ะ
เสาแจ้งเหตุนี้ได้ไอเดียมาจากไหนครับ
แล้วให้
ก็มีการเห็นที่ภูเก็ตค่ะแล้วก็เห็นคล้ายๆกันที่พัทยานะคะก็เขาจะวางตามจุดที่นักท่องเที่ยวเยอะๆคนเยอะๆนะคะ ก็เห็นแล้วก็สามารถแจ้งได้อย่างง่ายดายและง่ายนะคะสะดวกนะคะรวดเร็วค่ะ
ให้ท่านนายกได้แจ้งเตือนบางทีมีกลุ่มที่ว่าแจ้งเหตุลวงอะไรพวกนี้นะครับ
มีค่ะแล้วก็เด็กๆนะคะเราก็จะมีป้ายนะคะเพื่อประชาสัมพันธ์ว่าห้ามกดเล่นนะคะ ก็มีค่ะ
หรือว่าแจ้งเหตุที่ไม่ใช่เหตุจริงอะไรพวกนี้ก็มีใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเราก็ตรวจสอบแล้วกล้องก็จะเห็นนะคะกล้องจะเป็น360องศาแล้วก็2ด้านทั้งหมดนะคะ